สำหรับ Land Cruiser นะครับ LTK Auto Import นะครับก็นำเข้ามาทั้งหมด สาม รุ่นนะครับตอนนี้นะครับก็มีทั้งตัว Land Cruiser นะครับ สามร้อย Land Cruiser Prado นะครับ ที แซด จี Diesel นะครับแล้วก็ Land Cruiser Prado ที เอ็กซ์ แอล นะครับเบนซินนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายคันกลางก่อนนะครับรุ่นใหญ่สุดและท็อปสุดในรุ่นนะครับณตอนนี้นะครับก็คือ Land Cruiser สามร้อย ZX นะครับว่าคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับแล้วก็เพราะอะไรนะครับถึงเป็นรถยนต์ที่มีความนิยมกันทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นรถที่หายากมากๆครับตอนนี้นะครับยังไงไปติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง LTK Auto Import กันอีกครั้งนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับนัท แอล ที เค นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเจาะลึก Land Cruiser ZX สามร้อย คันนี้กันนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย ซีซี นะครับ วี หก สี่ร้อยสิบห้า แรงม้า หกร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ Land Cruiser สามร้อย ตัวใหม่นะครับมีเครื่องยนต์ทั้งหมด สอง ตัวมีเบนซินกับดีเซลนะครับเบนซินนะครับจะใช้เครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย นะครับ วี หก สี่ร้อยสิบห้า แรงม้าสำหรับดีเซลใช้เครื่องยนต์ สามจุดสาม ลิตรนะครับ วี หก เหมือนกันนะครับ แรงม้า สามร้อยเก้า แรงม้านะครับอยู่ที่ความชอบนะครับแต่สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้านะครับเครื่องยนต์เบนซินกับดีเซลมีความแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับเบนซิน จะมี เจ็ด ที่นั่งนะครับถ้าท่านที่ซื้อดีเซลนะครับจะได้ภายในแค่ ห้า ที่นั่งนะครับนี่คือความแตกต่างเบื้องต้นสำหรับ Land Cruiser สามร้อย นะครับสำหรับดีไซน์ใหม่นะครับของ Land Cruiser นะครับก็ตัวใหม่กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับแบบขนาดใหญ่นะครับอันนี้หรูหรามากๆครับมาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวนี้จะเป็นไฟนะครับไฟหน้าก็เป็นตัว Adaptive นะครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด สาม ดวงนะครับ เทคโนโลยีของไฟก็คือสุดยอดมากๆครับคันนี้นะครับอันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวล้อนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วที่มาลายนี้มีเฉพาะรุ่นที่เป็น ZX เท่านั้นนะครับก็คือตัวท็อป นะครับกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้างขนาดใหญ่นะครับแบบเดินไว้ขึ้นลงนะครับ ด้วยตัวรถที่มีขนาดสูงนะครับ เอาไว้ปีนขึ้นได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น roof rail นะครับ มี rack หลังคานะครับ สีดำซึ่งปกติจะเป็นสีอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็เป็นออปชันพิเศษนะครับ สำหรับคันนี้ติดตั้งมาพร้อมกับ weather guard นะครับ รอบคันตัวกระจกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านท้ายของ Land Cruiser ZX นะครับ โลโก้ชัดเลยครับ ZX คือรุ่นท็อปที่สุดของ Land Cruiser สามร้อย นะครับ ก็สำหรับดีไซน์นะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเปิดท้ายนะครับ เปิดจากตรงกลางนะครับ เปิดก็ขึ้นอัตโนมัติเลยครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ หรือปิดแบบล็อกได้เลย นะครับ สะดวกนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ในกรณีเรายืนยืนอยู่หรืออะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องกลัวหนีบ นะครับ นะครับ ดีดกลับ มีเซ็นเซอร์ดีดกลับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาเรามาด้านหลังนะครับ สามารถ พับเบาะขึ้นมาได้ครับคันนี้ นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวนี้จะขึ้นแบบ automatic นะครับ auto นะครับ อัตโนมัติ นะครับ เสร็จเรียบร้อยจะมีเสียงตึ๊ดๆเราก็สามารถเอาหัวหมอน ขึ้นมาได้เลย นะครับ นะครับ สะดวกสบาย แต่ถ้าเราต้องการวางสัมภาระนะครับ เราก็กดลงอัตโนมัติได้เลยนะครับ หัวหมอนไม่ต้องพับลงนะครับ เวลาเราปรับ auto เขาจะลงอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็สำหรับผู้โดยสารด้านแถวสามนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี นะครับ Type C นะครับ ให้ซ้ายขวานะครับ ปรับเบาะเป็นอัตโนมัตินะครับ เป็นเบาะไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะมีตัวปลั๊กไฟนะครับ ที่สามารถเสียบเป็นเหมือนไฟบ้านได้นะครับ ตัวนี้ ออปชั่นนะครับ ดีมากๆครับ เอ สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้ ครับผม ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเบาะแถวสาม นะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ ของตัวรถนะครับ เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ สะดวกสบายมากๆครับ ออปชั่นจัดเต็ม กว้างขวาง ตอนนี้เราก็มาอยู่กับห้องโดยสารนะครับของ Land Cruiser ZX สามร้อย นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดเบนซินนะครับ ซึ่งคันนี้เราสั่งมาจะเป็นภายในสีเบจนะครับ หรือสีครีมนะครับ เป็นภายในแบบเบาะหนังนะครับ ทั้งเจ็ดที่นั่งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็มีความ ดีไซน์ใหม่นะครับ มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่มาแบบจัดเต็มนะครับของ Toyota Safety Sense นะครับ ของตัวเทคโนโลยีการขับขี่นะครับ ความปลอดภัย แล้วก็ เทคโนโลยีการขับนะครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นตัวระบบ Electric เค ดี เอส เอส นะครับ ตัวช่วงล่างนะครับสำหรับความบันเทิงนะครับ ก็หน้าจอนะครับ รุ่นใหม่มาแบบจอ Infotainment แบบขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันที่รองรับพวกระบบ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ มาพร้อมกับกล้องรอบคัน ซึ่งเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยในการขับขี่สำหรับผู้ขับนะครับ ซึ่งเป็นรถขนาดใหญ่แต่มีมีเทคโนโลยีที่สามารถทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราขับได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ขับได้ดีมากๆครับสำหรับ Land Cruiser รุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ ถ้าเรานั่งอยู่ตรงคนขับนะครับ ตัวนี้จะมีออปชันที่เป็น Head Up Display นะครับ ซึ่งมีเพิ่งมีในรุ่นที่เป็น Land Cruiser สามร้อย นะครับ เราต้องเป็น แซด เอ็กซ์ นะครับ ถึงจะมีออปชันตัวนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมเครื่องเสียง เจ บี แอล ลำโพงรอบคันนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหลังคานะครับ ตัวนี้จะมามีซันรูฟนะครับซันรูฟด้านในนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นออปชันที่เป็นตัวตู้เย็นนะครับ หรือ cool box นะครับ ที่อยู่ทางด้านในรถนะครับ มีตู้เย็นด้วย ตอนนี้เราก็จะมาอธิบายเรื่องความปลอดภัยของรถ Land Cruiser แซด เอ็กซ์ คันนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีดีที่สุดของ Toyota ณ ปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันนะครับ เช่นพวก Lane Change นะครับ ก็คือตัวจับระยะห่างเลนนะครับ Lane Tracking Assist นะครับ หรือนะครับ Pre-Collision Safety นะครับ ตัวป้องกันการชนนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัว Blind Spot Assist นะครับ ตัวจุดลดจุดบอดการมองกระจกข้างนะครับ ซึ่ง Toyota Safety Sense ทุกอย่างมีมาครบในรถคันนี้นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นพวกฟังก์ชันที่เป็น Heads Up Display นะครับ ซึ่งจะมีเรือนไมล์อยู่ตรงกระจกนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยบอกค่าต่างๆในการขับได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียสมาธิมามองอยู่เรือนไมล์นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีของจอตัวใหม่นี่ถือว่าล้ำมากๆครับของ Toyota นะครับนะครับ ผมจะพาไปชมกันนะครับนะครับ เราสามารถปรับฟังก์ชันต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งรถเนี่ยมีออปชันทุกอย่างให้เราครบหมดนะครับ เราสามารถจะ on จะ off การใช้งานได้เลยนะครับ แค่เราเข้ามาที่โหมดนี้นะครับ Setting นะครับ ตรงเรือนไมล์นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ อันนี้เห็นใช่ไหมครับนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้คือปรับแสงของเรือนไมล์นะครับ ถ้าเราใช้งานนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เราเลือกเสร็จปุ๊บแล้วเรากดโอเคค้างนะครับ ก็จะเข้ามาฟังก์ชันของนั้นนะครับ ก็คือปรับความสว่างของเรือนไมล์นะครับ นี้เราไม่ปรับนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Lane Tracking นะครับ Lane Tracking Assist คือตัวจับระยะห่างเลนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราได้เปิด Option On ไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาจะเป็นลูกศรนะครับ รถอยู่ด้านอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวระบบป้องกันการชนจากด้านหน้านะครับ คือ Pre-Collision Safety นะครับ ก็คือตัวระบบป้องกันการชนนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Blind Spot Monitor นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวลดจุดบอดการมองกระจกข้างในกรณีเราจะเปลี่ยนเลนนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ จะมีตัวสัญลักษณ์อยู่ที่กระจกทั้งด้านทั้งสองด้านนะครับ เพื่อความปลอดภัย ในการที่เวลาเราขับขี่นะครับ เปลี่ยนเลนแล้วเป็นจุดบอดนะครับ จะมีเซ็นเซอร์เตือนนะครับ ฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็เป็น Heads Up Display นะครับ ออปชันเยอะมากๆครับสำหรับ Land Cruiser สามร้อย คันนี้นะครับ แล้วก็ตัวออปชันกล้องต่างๆ ระบบตัวตั้งค่านะครับ ช่วงล่างนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นะครับ คอนโซลกลาง นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นโหมด Select นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับโหมดได้นะครับ ถ้าเราดูจากหน้าจอนะครับ ก็จะมีโชว์ฟังก์ชันของเริ่มต้นนะครับ มีโหมดให้เลือกนะครับ ก็คือ Eco นะครับ ปรับ Eco นะครับ แล้วก็ไป Comfort ก็คือช่วงล่างจะมีความนุ่มนวลมากขึ้น ขับแบบ Feeling แบบ Eco คือประหยัดน้ำมันนะครับ การประหยัดน้ำมันก็คืออัตราเร่งอะไรต่างๆ ก็อาจจะถูกลดทอนลงไปนะครับ ส่วนปรับโหมดได้ Select ถัดมาเป็น Comfort นะครับ ช่วงล่างก็จะมีความนุ่มนวล นะครับ ขับแล้วจะรู้สึกนั่งสบายนะครับ ความแรงก็จะไม่ได้มีความแบบกระโชกโฮกฮากนะครับ Normal นะครับ Normal ก็คือกลางๆนะครับ ก็คือเซตมาในโหมด normal นะครับ นั่งสบายทุกอย่าง เราสามารถปรับโหมด Sport S ได้นะครับ Sport ก็คือเขาจะปรับช่วงล่างนะครับ การเครื่องยนต์ต่างๆ ให้มีความรู้สึกขับแล้วมีความ สนุกมากขึ้นนะครับ เครื่องแรงนะครับ ทันใจนะครับ ตอบสนองได้ไวนะครับ Sport Plus ก็เราสามารถ นะครับ ก็คือแรงสุดนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ก็จะทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะกินน้ำมันเป็นพิเศษ นะครับ ส่วน Custom สุดท้ายก็คือเราสามารถเลือกโหมดได้ นะครับ ตามใจผู้ขับขี่นะครับ ก็คือ Land Cruiser รุ่นใหม่นะครับ ไม่ใช่รถที่ เหมือนรถขับแล้วไม่ได้มีความสนุกนะครับ รุ่นใหม่เป็นรถที่ขับแล้ว เราจะรู้เลยว่า เป็นรถที่เหมือนรถสปอร์ตที่อยู่ในบอดี้ เอส ยู วี คันหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงคอนโซลกลางนะครับ มาอธิบายนะครับ วันนี้ก็จะมีหน้าจอนะครับ Infotainment นะครับ ตัวจอนะครับ สามารถรองรับนะครับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ แล้วก็มาพร้อมกล้องรอบคันนะครับ Surround View นะครับ ส่วนถัดล่างมาตัวนี้จะเป็นตัวช่องตัวปรับส่วนแอร์นะครับ เบาะคู่หน้านะครับ จะมีออปชันตัวที่เป็นเบาะ Ventilate Seat นะครับ คือเบาะร้อน นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็เบาะเย็น นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ครับ ครับ เป็นเบาะ Heater Cooling นะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ของ Climate นะครับ Air นะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็น On Board นะครับ เลือกโหมดฟังก์ชันของหน้าจอ นะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ ไป Audio นะครับ ฟังเพลงนะครับ หรือเชื่อมต่อโหมดต่างๆนะครับ ของฟังก์ชันของตัวรถนะครับ ซึ่งด้านล่างตัวนี้นะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ เจ บี แอล นะครับ คันนี้ใช้เครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ รอบคัน นะครับ เครื่องเสียงดีมากๆครับ เป็นเครื่องเสียง High End นะครับ รองรับโหมดเชื่อมต่อมี ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เชื่อมต่อพวกซิมใส่ เอส ดี card ได้นะครับ ซึ่งโหมดเชื่อมต่อมาครบ นะครับ แล้วก็ทางด้านขวานี้จะเป็น Drive Select นะครับ เป็นการโหมด เป็นโหมดในการขับรถยนต์นะครับของคันนี้ ซึ่งเราสามารถ เลือกโหมดได้นะครับ มีหลากหลายโหมดนะครับ มี Eco นะครับ Comfort Normal หรือ Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับ คันนี้เป็นรถลุยนะครับที่ เทคโนโลยีจัดเต็มที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับ แล้วก็มีโหมด เอ็ม ที เอส นะครับ Multi Terrain System คือโหมดในการเลือกลักษณะการขับขี่ครับของแต่ละแต่ละพื้นผิวถนนนะครับ ก็คือโหมดของ Multi Terrain System นะครับ แล้วก็มี Crawl Control เป็นระบบของช่วงล่าง ตัวนี้ก็จะเป็น เอช โฟร์ นะครับ มี Low โฟร์ นะครับ ปรับสูงปรับเกียร์ต่ำเกียร์สูงได้ครับจากตรงนี้ครับ ก็ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ มี Auto Hold อยู่ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงห้องโดยสารนะครับ ตรงแถวสองนะครับของ Land Cruiser ZX สามร้อย นะครับ ก็ สำหรับผมนะครับก็เป็นคนตัวใหญ่นะครับ มีเวลาเรานั่งเราก็มีความรู้สึกว่านั่งสบายกว้างนะครับ ทั้ง Headroom นะครับที่มีพื้นที่เหลือ แล้วก็ Legroom ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วที่สำคัญคือเบาะ ของ Land Cruiser สามารถปรับเอนได้นะครับ องศาผมว่าทำให้เรานั่งสบายมากขึ้น นะครับ แอร์เย็นครับ เพราะว่าช่องแอร์อยู่ตรงศีรษะเลยครับ ตัวนี้ผมชอบความเย็นอยู่แล้ว ตัวคอนโซลต่างๆของด้านหลังนะครับ สามารถปรับได้จากตรงตรงนี้เลยนะครับ มีสวิตช์โอเชื่อมต่อเยอะเลยครับ ตัวนี้มี ยู เอส บี Type C ให้ สอง ช่องนะครับ ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ หรือเป็นตัว นะครับ เหมือนที่เอ่อตัวที่ชาร์จไฟนะครับ หรือรุ่นนี้ผมเห็นอยู่ก็คือสามารถเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กหรืออะไรต่างๆนะครับ ขึ้นตัวรถได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นะครับอ๋อเบาะตัวนี้ก็จะเป็นออปชันตัวที่เป็นเบาะเย็นด้วยนะครับ คู่คู่กลางนะครับโอ้โหออปชันเยอะ มากจริงๆครับคันนี้ มีทั้งเบาะร้อนเบาะเย็นเลยครับสำหรับ ท่านใดที่ชอบเบาะร้อนนะครับ ก็มีเบาะเย็นก็มี นะครับ ส่วนตัวหัวหมอนนะครับ ด้านหลังอันนี้เป็นตัว Rear Seat Entertainment นะครับ ตัวจอมีให้สองจอเลยครับ เอาไว้เปิดดูอะไรต่างๆ แยกกันแยกกันได้เลยนะครับ โอ้ถือว่าออปชันนี้แบบ จัดเต็มมากครับ สำหรับวันนี้นะครับที่เราเจาะลึกรายละเอียดของ Land Cruiser สามร้อย ZX นะครับก็คือมีความพิเศษยังไงนะครับ Land Cruiser สามร้อย ZX นะครับคือรุ่นท็อปสุดในรุ่น Land Cruiser นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซล นะครับวันนี้นะครับโชว์รูม LTK Auto Import นะครับนำมาให้ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับได้ชมตัวจริงกันที่โชว์รูมนะครับมีรถพร้อมขายนะครับจบจองก็คือสามารถรับรถได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอนานนะครับตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับซึ่งปกติขายอยู่แปดล้านเก้านะครับตอนนี้นะครับรถญี่ปุ่นราคาลดลงนะครับตอนนี้โชว์รูมของเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเจ็ดล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นนะครับทั้งเบนซินและดีเซลนะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับมาติดตามชมตัว Land Cruiser นะครับคันต่อไปนะครับที่เราจะอธิบายกันในคลิปหน้านะครับจะเป็น Land Cruiser Prado นะครับ สองจุดเจ็ด ที เอ็กซ์ แอล รุ่นท็อปเบนซินนะครับเป็นตัว Option Matte Black Edition นะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้สำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจของโชว์รูม LTK Auto Import นะครับทุกช่องทางสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ